สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คนวันพฤหัสบดีเป็นยังไงกันบ้างคะ ผ่านปีใหม่ไทยกันไปแล้วเนาะ วันนี้นะคะ อาจารย์วาสนานะคะ จะมาดูดวงคนเกิดวันพฤหัสเพราะอะไรถึงต้องดู เพราะว่าบางคนไม่อยากดูแบบราศี มีความรู้สึกว่า โอ้โห ราศีมีความเทียบเขาเรียกว่าคาบเกี่ยวเนาะ บางคนก็บอก เอ๊ะ เหมือนตัวเองจะเกิดราศีไหนกันแน่ เอาเป็นว่าเราเกิดวันอะไรก็ดูแบบนั้นเลยแล้วกัน คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ดวงประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ 2565 ภาพรวมจะเป็นอย่างไรเรามาว่ากันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะ ยินดีต้อนรับชาวพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนาหมอวาด Amazing Tarot Channel นะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ ทุกยอดในการกด Subscribe กดติดตามการทักทายกัน ถือเป็นมิตรภาพที่น่ารักมากๆเลย มีอะไรทักถามทักทายกันได้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ คนวันพฤหัสเปิดใจกว้างๆค่ะ เพราะคลิปนี้เป็นภาพรวมคนวันพฤหัสเนาะ ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิด ไม่ได้ใช้ลัคนาราศีเวลาเกิดเวลาตกฟาก ดังนั้นภาพรวมของการพยากรณ์จะอิงกลุ่มใหญ่นะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณ เขาเรียกว่าถึงเต็มคลิปเลย หรืออาจจะไม่เกิดเลยก็ได้นะคะ และอาจจะเป็นบางช่วงบางตอนที่คุณรู้เท่าทันดวงชะตาฟังไว้ดีกว่าไม่ฟังนะอ่ะคนวันพฤหัสบดีขาภาพรวมในช่วงของเดือนพฤษภาคม 2565 คนเกิดวันพฤหัส กลับเข้าสู่โหมดแห่งการทำงานทำมาหากิน และ ใช้หนี้ใช้สินเสียทีนะคะ เรามาว่ากันที่การเงินก่อน ภาพรวมการเงินของคนวันพฤหัสบดีในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั้น การเงินก็ใครที่มีเงินเก็บอยู่ มีเกณฑ์ดึงเงินเก็บมาใช้ในช่วงวันพฤหัสบดี เกณฑ์ที่ดึงเงินเก็บมาใช้จะมาในลักษณะแบบ ซื้อของชิ้นใหญ่ให้กับตัวเอง ตอบโจทย์ในการช่วยทำมาหากิน เพราะฉะนั้นคนที่ทำธุรกิจตัวเองส่วนตัวจะมีเกณฑ์บำรุงรักษาใช้จ่ายในเรื่องของรถลาม้าช้างคือรถลานั่นเอง หรือบางคนก็ถึงเวลาและรถเก่าเปลี่ยนเป็นรถใหม่ก็จะเป็นเรื่องของการใช้เงินตรงนี้ เพราะรู้สึกว่าการซ่อมไม่คุ้มประโยชน์แล้วนะคะ ดังนั้นมันคือการเริ่มต้นของการสร้างหนี้เพื่ออนาคตเพื่อการทำงานค่ะ ถ้าคุณจะเสียเงินสักก้อนหนึ่งของคนวันพฤหัสในช่วงของเดือนพฤษภาจะเป็นการเสียเงินเพื่อ เขาเรียกว่าช่วยในเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพนั่นเอง จะเสียเงินแบบฟุ่มเฟือยแทบจะไม่มีแล้ว จะเป็นเรื่องของการต้องใช้ประโยชน์จริงๆ มือถือมันพังแต่เราค้าขายออนไลน์ ดวงคนวันพฤหัสก็ต้องซื้อจริงๆ เพราะฉะนั้นจะซื้อในสิ่งที่ช่วยทำมาค้าขายเท่านั้น ลงคอร์สออนไลน์ได้ไหม ลงได้ แต่ถ้าคอร์สนั้นเป็นคอร์สแบบทำขนมแบบไก่กาอาราเล่ คนวันพฤหัสไม่สนใจ แต่คนพฤหัสจะไปเรียนเพื่อที่จะ ค้าขาย Delivery ลงคอร์สยอมเสียเงินเพื่อจะไปค้าขายออนไลน์ในเรื่องของกิน มันจะมีเหตุมาจากอนาคต มันมีเหตุมาจากใช้ในการประกอบอาชีพ เพราะฉะนั้นเงินที่เสียไปจะเป็นเรื่องนี้นะคะ ดวงการเงินอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือดวงการเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะคะ คนที่ทำงานหนักๆมากๆนะคะ หรือว่าในเรื่องของการปันผล ในเรื่องของการฝากเงินเดือนพฤษภาวันพฤหัสไอ้คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยช่วงพฤษภาเนี่ยนะจะมีเรื่องของการปันผล มียอดเงินเข้ามาจากการทำงาน การลงทุน การเล่นหุ้น การเล่นอะไรแบบนี้ ที่ส่งผลมามันถึงเวลาปันให้กับคุณและ มันก็จะเป็นรอบของเขาแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ โชคลาภถามว่าเด่นไหมโชคลาภไม่ได้เด่นนะคะ โชคมาจากการทำงาน ลาภลอย หรือว่าอะไรก็มาจากเพื่อนสนิทมิตรสหายซื้อของฟงของฝากก็คือซึ่งได้มาเต็มๆแล้วแหละช่วงเมษาเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเดือนพฤษภาเนี่ยคนวันพฤหัสก็จะโฟกัสที่เรื่องของการทำงานเสียเงินเพื่องานสร้างอนาคตสร้างอาชีพมากกว่า ทีนี้เรามาดูกันเรื่องของ ภาพรวมการงานเนาะคนวันพฤหัสบดีการงานนะคะ คนที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์งานในกลุ่มใช้ความคิดความสร้างสรรค์เขาเรียกว่าสวยๆงามๆนะคะ หรือว่าการใช้จินตนาการเลิศๆการเขียนงาน การแปลงานนะคะ หรือว่าการออกแบบการดีไซน์อันเนี้ยถือว่าจะตอบโจทย์คนวันพฤหัสในช่วงของเดือนพฤษภาเป็นอย่างดีเข้าทางแล้วค่ะ ความคิดความสร้างสรรค์คุณจะบรรเจิดเลย เขาเรียกว่าฟุ้งเต็มไปหมดเลย แต่คุณจะหยิบมาใช้ได้ถูกตัวถูกต้องหรือเปล่า อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะการสร้างอาชีพออนไลน์จะโดดเด่นมากๆในช่วงของเดือนพฤษภาของคนวันพฤหัส การทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์และความรู้สึก การลงเรียนหมอดูก็มีส่วนเกิดขึ้นกับคนวันพฤหัสเช่นเดียวกันค่ะ ถึงเวลาในการแข่งขัน การสร้างอาชีพ การเขาเรียกว่าบางคนบอกว่าจะเริ่มต้นนับหนึ่งตั้งแต่มกราจริงๆแล้วไม่ดูคนวันพฤหัสคือกลางปีนี้ จะสตาร์ท จะเริ่มและจะจริงจังมากขึ้น จะลงสนามจะแข่งขันจะพิชิตความเป็นตัวเองมากขึ้น ก็ขอให้สำเร็จก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นด้านการงาน ความคิดสร้างสรรค์ สถาปัตยกรรม ออกแบบ ตกแต่ง ดีไซน์ เขียนภาพ เขียนเนื้อเรื่อง อ่านนวนิยาย เขียนนวนิยาย ลักษณะงานจะเป็นลักษณะของออนไลน์อยู่นะคะ จะโดดเด่นเป็นพิเศษกว่าคนวันอื่นนะคะ บรรเจิดมากหน่อย ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักของคนวันพฤหัสเกิดอะไรขึ้นหนอ คนพฤหัสขาความรักของคุณ ถ้าคุณมีความรักที่อยู่กันแบบครอบครัว พูดแบบครอบครัวก่อนเนาะ แล้วคนพฤหัสเขาเรียกว่าแต่งงานแล้วเราอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ของเรา หรือเราย้ายไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ของแฟน คืออะไรก็ตามแต่ไม่ได้แยกอยู่ ไม่ได้แยกอิสระ ถ้ารวมกันอยู่ ระมัดระวังข้อพิพาทข้อทะเลาะเหตุการณ์ที่น้อยอกน้อยใจภายในครอบครัวใหญ่อาจจะมีปัญหาเรื่องของความอึดอัดใจเกิดขึ้นไม่สบายใจแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการแบบอยากจะย้ายออกหรือไม่ลงรอยกันเนี่ยอาจจะมีผลในเรื่องของคนที่อยู่แบบกงสีหรือว่าคนที่ทำงานในรูปแบบกงสีแล้วดึงคนรักเข้ามาอยู่ด้วย มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นปัญหาจะเกิดระหว่างคนระหว่างวัยกลางคนเนี่ยกับวัยผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือคุณพ่อคุณแม่หรือคุณตาคุณยายจะมีปัญหาทีนี้มันสะสมอยู่ในใจถึงเวลาแล้วเรากลายเป็นว่าเราถอดใจหรือเราพูดอะไรไม่ได้หรือน้ำท่วมปากเพราะสุดท้ายแล้วคนที่เป็นใหญ่ที่สุดในบ้านก็ยังคงเป็นคนที่เป็นใหญ่อยู่ยังมีอำนาจการตัดสินใจอยู่ ก็สร้างความอึดอัดใจอันนี้ต้องระมัดระวังในช่วงของเดือนพฤษภามากๆทีนี้ความรักความสัมพันธ์ถ้าคุณมีปัญหาอย่างที่อาจารย์วาสนากล่าวไว้แล้วเนี่ยนะคะนั่นหมายความว่าคนวันพฤหัสบดีต้องระมัดระวังคำพูดความคิดการกระทบกระทั่งในช่วงของเดือนพฤษภาให้มากๆนะคะทีนี้บทสรุปดวงของคนวันพฤหัสบดีเขาเรียกว่าสอบชิงทุนนะคะหรือว่าลงสนามใหญ่ดังนั้นคุณจะทำอะไรตัดสินใจอะไร มันคือปีใหม่ไทยนี่แหละคือการเริ่มต้นของคุณแล้วล่ะเป็นการเริ่มต้นที่จริงจังและต้องทำเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ทำมันคือสายถ้าคุณไม่ได้ทำตั้งแต่มกราไม่เป็นไรค่ะจังหวะของคุณมันมาเดือนนี้พฤษภาแล้วคือหลังสงกรานต์หลังปีใหม่ไทยเปิดฤกษ์เปิดชัยคุณต้องทำแล้วถ้าไม่ทำ หรือถ้าไม่ลงการแข่งขันไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่กระตือรือร้นนั่งรอแต่ดวงชะตารอถูกหวยรอรวยเบอร์รับรองว่าสายเกินไปสำหรับคุณพฤษภามีนาเป็นเดือนที่คุณต้องเร่งเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือตั้งใจตั้งหลักทำอะไรใหม่ๆนะคะอะไรที่เหลาะแหละโลเลมาตั้งแต่ช่วงต้นปีหรือว่ายังวางแผนเอาไว้แต่ไม่ได้ทำต้องทำแล้วพฤษภาต้องทำแล้วจะประสบความสำเร็จเหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จอดทนอดหลับอดนอนเครียดกังวลแต่ประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดีซึ่งมันสามารถพิสูจน์คุณได้ในช่วงเวลาไม่เกิน6เดือน นับจากนี้ไป6เดือนดังนั้นคนวันพฤหัสต้องนับไปเลยค่ะพฤษภานับเป็นเดือนที่1คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ถ้าคุณบอกไปเริ่มเอาเดือนที่5เดือนที่6ที่นับจากพฤษภาเป็น1นะรับรองไม่ทันคุณต้องเริ่มเดือนนี้ช้าสุดไม่เกินมิถุนา เพราะฉะนั้นพฤษภาเริ่มได้เริ่มถ้าเริ่มพฤษภาไม่ทันต้องมิถุนาถ้าหลังจากนี้ไม่การันตีความสำเร็จค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะมันเป็นภาพรวมเฉยๆเนาะดังนั้นใครอยากรู้ดวงตัวเองอาจจะต้องใช้วันเดือนปีเกิดผูกสัมพันธ์กับงานที่จะทำนะคะหรือว่าเสริมในเรื่องของเบอร์มือถือให้ก็อาจจะเสริมในเรื่องของเบอร์ที่สนับสนุนดวงชะตาอาจจะต้องดูเป็นเจาะๆเป็นรายบุคคลปัจเจกบุคคลไปเนาะ ทีนี้เรามาดูกันว่าการเริ่มต้นของคุณนะคะ มันจะไปในอย่างที่อาจารย์วาดบอกไหมมันต้องลุยนะอ้าวเริ่มเลยค่ะ เหนื่อยหน่อยแต่ถึงฝั่งฝันมาแล้วค่ะ6ดาบซึ่งอาจารย์ก็พูดไปแล้วว่า6เดือนเนี่ยเป็น6เดือนที่วัดใจแต่จริงๆแล้วอาจารย์อยากให้เริ่มพฤษภานะ แล้วไพ่ใบนี้ก็คือ Six of Wands นะคะ 6 ไม้เท้า อยากประสบความสำเร็จต้องเริ่มแล้วนะ ต้องเริ่มแล้ว เกินกว่านี้คือคุณจะไม่ได้ทำแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าคุณโมโห ทะเลาะกับคนในครอบครัวเป็นปัญหาใหญ่นะ มันเป็นอารมณ์ที่ซับซ้อนนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น อ้าว อาจารย์สุ่มหยิบนะคะ นั่นหมายความว่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทะเลาะ แล้วก็น่าจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงย้ายออกนะคะ ย้ายออกหรือว่าไม่สบายใจอย่างมาก ไม่ออกจากห้องก็ต้องออกจากบ้านย้ายกันไปเลยนะคะ โอ้ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะ ในเรื่องของความรัก โอ้โห เหนื่อยกันเลยล่ะทีเนี้ยนะคะ เอาเป็นว่า เลี่ยงได้เลี่ยง ไม่ประจันหน้าได้ เป็นดีที่สุด เพราะการทะเลาะจะบานปลายและใหญ่โต พอใหญ่โตแล้วมันจะสั่นคลอนไปหมดเลย และมันจะทำให้เรามีปัญหากันภายใน เขาเรียกว่าปัญหาซึมลึกนะ มันก็จะเป็นอุปสรรคกับชีวิตได้นะคะ ส่วนใครอยากดูดวงในเรื่องของราศี เดี๋ยวจบคลิปนี้อาจารย์จะทำคลิปราศีของแต่ละคน ในคลิปราศีจะประกอบไปด้วยการงาน ความรัก การเงิน เลขบันดาลทรัพย์นะคะ สีมงคล รวมถึงการทำบุญหนุนดวงชะตาประจำราศีประจำเดือนอย่างถูกต้องและเหมาะสม พาดวงชะตาไปในทิศทางที่ดี คลิปนี้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสดวงประจำเดือนพฤษภาคม 2565 หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ และก็ฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ สิ่งดีๆรับไว้อะไรที่เตือนก็แค่ระมัดระวังแบบสบายๆ ไม่ต้องกังวลมาก เพราะเราไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดคุณ วันนี้อาจารย์วาสนาลาไปก่อนนะคะ มือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับ แชร์คลิปนี้เป็นวิทยาทานเป็นค่าครูให้อาจารย์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะ